จะปลาลายแท้บ่ จะแม่นมาเลี้ยงไก่เป็น สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ทุกหม่องทุกบ่อน <coughs> อีโพสีบ่นะ มีแต่ไก่ตี เข้ามาบ้าน เข้ามาบ้านคือเก่าพี่น้อง อยู่บ้านนาโมงตอนนี้นะ เนาะ หน้ากล้องคืออันนี้แท้วะ เบิ่ง คุณเป็นใคร คุณเป็นใครหรอ คนที่ฉันไม่เคยรู้จัก <laughs> ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ เนาะ เดี๋ยวเราก็สิออกเมือแล้ว มาธุระน้อยหนึ่ง มาเอาเงิน มาเอาเงิน เอาตรงๆ เลย มาฮับเงิน มาเอาเงิน เข้ามาแล้วตั้งแต่รอบแรกมาเด้ มาก็เลยมาบ่ได้ ก็เลยไปจอบเฮือน จอบเบิ่งเฮือน <coughs> มาเฮ้ย มาขับนี่ มาขับรถไว้ ลูกหลานคำแพง หยุด
สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบ
กำลังสิออกเมือนาพี่น้อง
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกินลมชมวิว ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่คือบ้านนาโมง หมู่บ้านที่ยูทูบเยอะที่สุด
ในแขวงสะหวันนะเขต
นี่เขาเจ้าหลกหญ้า
โอ้ ดูแท้เนาะผู้บ่าวนี่เด้
บรรยากาศ
กองฮีด
ชิลๆ ถนนก็สิแห้งแน่ เพราะว่าฝนหยาตกแล้ว
อะไร ไผมาทางหลังวะ จากไผล่ะ ไผวะ จักไผ ฝากกล้องไว้ตอนไหนวะ ลืม ฮอดเฮือน
บ้านหลังสีเขียวเนาะ เออ จะนอนนี่บ่
เอ้า ดำ จอมแสบ ไปใสเบิดเนาะ เบิ่งหาโตก่อนเด้อ มาแล้ว นั่งลงลูกหล่า ลูกหล่าคำแพง พอดีว่าอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ ทางกรุงเทพฯ เพิ่นละ เพิ่นฝากเงินมา ฝากมาให้
เฮ้ย จ่อยก็มีส่วนเว้ย
จ่อยก็มีส่วน ให้สาวจ่อยนะ เพิ่นฝากมาทั้งเบิดน่ะ 14,000
อ้าว
14,000
เจ้าเอาเองเจ้า
แต่บัดนี้ให้อันเฒ่าแม่นะ5,000ว่าซั่นจากลูกสาว
มา
ให้กำลังใจเฒ่าแม่5,000 หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาแม่ ซัดจอย 1,000คนขยัน น้องสาวหลาน้องเคยหลาคนละพัน
สบายดีพี่น้อง
น้องมินนี่กับเอื้อนลาด
เอามาแบบนี้ มาเดียวหมอนี่
เดี๋ยวบอกหมอที
คนละ 500
ไป ก่อน
บ่
เอื้อนลาดเอา
อะไร
หนูน้อย
ไม่คือได้หลายเลยปันอาแต่แม่ได้หาใบผู้
ครับยาย
แต่มาลูก แล้วก็ให้เฮา4,000แล้วก็ให้เจ อมรากากี
เตอมินนี่อ่ะ
1,100
อ่ะอีกแล้ว
ให้ไผอีกเนาะ เบิ่งเบิ่งเจ้า5,000แล้วแม่เฮาเป็น4,000เป็นเก้า เห็นบ่
ร้อยให้แม่เนี่ยที่จะซองใบ เราคือได้หลายแท้
ใช่
ไปให้แม่ต้อย
จอย เป็นเท่าใดเบิ่งเบิ่งนับเบิ่งใหม่ก่อน
อีกอย่างบ่เห็นเนาะ
เห็น
4,500 ใส่เครื่องกระโทโท
ให้เจ มารากากี
ละไป
1,100
โม
เฮาก็ได้4,000อายกขึ้น
อยากกันอยู่พี่น้องไว้ทางนี้
ยกขึ้นทุกคน แม่กำหัวในหลวงเป็นวิน เออ
อีลอยก็เห็ดเป็นอีใส่อีลอยยับเข้ามาได้ไหมลอย
เอาแม่ยกขึ้น
ยายเจ้าอย่างเงียบหัวแล้วบ่เห็นหลานเออ
โอ้ยแม่จะจำไม่ได้
ได้อยู่เพิ่น
ดูถามผู้ชมจับเงินกับบ่เป็น
รวมที่หน้าเรา
ง่ายนี่ นี่น่ะ นี่
หนูอย่าบังหน้าร้อยเจ้า
จับให้เบิ่ง นะครับกันเบิ่งทุกคนนะเด้
ยายเจ้าแล้วว่าอะไรเออ
อ
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อลูกสาวที่ฝากเงินมาให้แม่ให้อยู่ดี
ทุกเลย
ถูกถูก
มีแห้งเด้อให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ขอบคุณเด้ออีลอยไหม
ขอบคุณเด้อป้า
คุณลายเด้อ
ขอบใจเด้อเอ้ยที่ฝากเงินมาให้เฮา1,100เนาะให้ได้ขึ้น
ที่ฝาก
จะดิ้นดู
ไปพันล้านเด้อ
ให้แม่5,000นี่ก็ให้ได้ขึ้นมา5 ล้าน
เอ้า
ดินดิ
ให้เราได้ขึ้นเด้อแม่
ให้คืน
เออให้ได้คืนนะ5 ล้าน
จ้าได้เลย
กลับคืน5 ล้าน
อีจอยก็ว่าแม่อีจอยว่าทำแม่จำไปว่าเราอีแม่กู
จอย
กลับคืนพี่น้องกลับคืนได้
ไอ้
5 ล้านพี่น้อง
อีหยังกลับขึ้นอีหยังของมึง อีหยัง
ให้มา 1,000
ขอบใจเด้อ
จอย
ก็ให้ได้คืนหาพันล้าน
ที่ฝากเงินมาให้ 1,000ขอให้ได้กลับคืนพันล้านเด้อเด้อ
อย่าเอาคือข่อย
อ้าวเจ้าเตย
ข่อยให้ได้เจ้าได้คืน1,000 บาท
อากายาเด้ออะไร
ขอบคุณนะแม่ร้อย
อ่ะร้อยเฮ้ยขอบคุณป้าขอบคุณ
ขอบใจละลายเด้อ ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะ
อีร้อยนี่เลยค่ะ
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
อีร้อยก็ว่านะแม่ลูก
เอาน้ำเอื้อยว่าตำน้ำเอื้อยนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะป้า
คันบ่เว้านี่เอานี่
ว่านะแม่ลูกขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ที่ฝากเงินมาให้หนู ซื้อขนม
ให้แม่ติ้ง
อีร้อยสิหายภายเนี่ย เบิ้งสิถามก่อนอีร้อยสิหายภาย
พอไหมนะ
โอ้
โอ้ยอย่านอนน้ำข่อยเด้อ
ตอบ ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหน้าตาเฮาก็บ่เห็นดอก บ่เห็นแม้แต่รูป เนาะขอบคุณหลายๆที่ เมตตาและก็ช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ แบบนี้เนาะอันนี้เราเพิ่นให้เฮาไปไว้ซื้อกับข้าว เฮาการันตีไว้เลยว่า บ่เกิน3มื้อ
เซ็ต
บ่ฮอดซ้ำสามมื้อ
เรียบร้อย บ่ฮอด 4,000 เนี่ย
มื้อหนึ่งนะเจ้ามันตั้งเท่าไร
เนาะ
อืม
บ่ฮอดดอก กับ
ใบเดียว
ต้องแย่ดังแต่เนาะ
เรียนกันลงนะ
กับป้าหนูดีแน่1,000แล้วก็เอื้อยอีกคนหนึ่งอีก1,000เมื่อกี้ฮะ แล้วก็ป้าทางอัน ทางฮ่องกง 2,000ให้แม่บ่าวดาว500เดี๋ยวเราจะเอาให้ แม่บ่าวดาว500ว่าซั่น
โอ้ยเป็นจาระวินอันนะก็ได้
สารวิน
เขามาใส่กระโลมหา
จ่อยแห้งบ่
ยังจะกับไขมันที่บ่เห็น
ให้แม่บ่าวดาว500ขอบคุณป้าทางฮ่องกงหลายๆเด้อครับเด้อเพิ่นบอกว่าฝากบอกยายหน่อยว่าซั่นคิดฮอดอยู่เพิ่นว่า
เป็นแข็ง
ขอบ
ขอบคุณเพิ่นแม่ป้า
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณเพิ่นนะแม่แม่
อ ที่เป็นห่วงแม่
แล้วก็ขอบคุณป้าหนูด
ให้ดีไม่แหี
ที่คอย้ช่วยเหลือมาตลอดครับ
งให้ร่ำให้รวย
ขอบคุณหลายๆเบิดสุคน
ร่ำรวยร่ำรวย
ที่ช่วยเหลือกันเข้ามาในมื้อนี้
ถูกหวยจามโตก็ดีกู
ขอบใจเอื้อยที่ช่วยเหลือมาตั้งแต่มื้อเช้าหั้นแหละ200อันนั้นก็สิเก็บไว้ซื้อ แนวกินคือเก่า เนาะ 4,000 นี่เป็น 5,000 6,000 6,000
ยาวมา
6,000 เนาะ 7,000
เองสิ
นั่นแหละ
อืม
เรือกระเจอำมาลากากี
40เท่าไหร่
นะ
1,000 อีลอยไปให้มันต่อได้ไหม
แบ่งคนน้ำเด้อค่ะ คนนอนน้ำได้
แบ่งค่อยป้อน ถ้าค่อยบ่ป้อน
ที่สำคัญขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม
เชื่องไปอีก
ร้อย
ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจบคลิป ที่สำคัญนะเนาะ ขอบใจแทนสาวจอยที่เห็นคุณงามความดีของนางมาหมด อยู่แต่ในครัว
กลางคืนกลางเว็น
กลางคืนกลางเว็น
เมือแต่ยามอาบน้ำ
เมือแต่ยามอาบน้ำ เมือเฮือนตัวเองนะเนาะ นางเก่งได้ จักไผแล้วสิให้รางวัลนาง
เอา ถ้าเบิ่ง รางวัลเฮ้ย
อ่านสั้น
เอาอยู่สั้น สั้น โอ้ย เอามึงเอ้ย บ่ได้แต่พี่อ้ายเนาะ พี่อ้ายนี่ยังรอจากเอื้อยทางอังกฤษพู้นแหละ เพิ่นสิว่าจั่งใด สิบ่ให้บ่พี่อ้ายเฮา พยาบาลคู่กายของเฒ่าพ่อ
โอ้ย ยังรอ เพิ่นก็ให้แล้ว เพิ่นของบ่ทันให้มา
ยังรอแต่เอื้อยเพิ่นนั่นล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ซอยในเรื่องกับข้าว ในส่วนนี้ก็ได้ เฮาก็ซื้อซุมื้อตามที่เฮาว่าหั้นแหล้ว ซื้อคักซื้อแน่ คือเสียงพูดกันละ
คือ
เอาไปได้ไหมลูก ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าจน
ขึ้นไปนะ
อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้กันหลายๆเด้อ ได้ยินอยู่บ่นี่ คันบ่ได้ยินก็เร่งเสียงเอาเด้อ เสียงค่อยพวกบ่จัก ไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า